ครับสวัสดีครับอ่าอันนี้นะครับเรามาเรียนรู้เรื่องเลขของพม่านะครับ อันนี้คือเลขหนึ่งนะครับที่แปลแปลเรียกแบบพม่าว่าติดนะครับ
อ่านว่าติ
ติ
แปลว่าหนึ่ง
อันนี้เลขสองนะครับนี่
นี่แปลว่าสอง
ตองครับ เล งาเช่า
อะไร
เช่าครับเช่า
เช่า
คนนี้
คนนี้
ชิ
ชิ
โก
โอ
แล้วก็เลขครับแล้วก็หนึ่งกับตัวตัวศูนย์นะครับก็เป็นสิบ
อะไร หนึ่งกับศูนย์อ่านว่า
สิบครับสิบตะแสครับตะแส
ศูนย์อ่านว่าศูนย์
ตรงเนี้ยครับตรงเนี้ย
ศูนย์คือตองยะ
ครับผมศูนย์คือตรงเนี้ย
แล้วสิบอ่านว่า
สิบตะแสครับตะแส
กระแส
ตะแสครับ
ภาษาพม่าเมียนมา
อย่างอย่างนี้นะครับก็คือจากวัด หลวงพ่ออุตตมะนะครับเขาก็มาบริจาคเงิน สามแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
อ๋อ
นี่ก็ครอบครัว
ภาษาเขมร
ครอบครัวนะครับอุอุปันตินะครับดอชเวเขาเรียก มาบริจาคเงินหนึ่งแสนบาทนะครับเพื่อที่จะสร้างอาคารนี้นะครับนี่ก็เหมือนครอบครัวนี้แหละครับหนึ่งแสนบาทนะครับ
เป็น
ครอบครัวครอบครัวไป
นับหนึ่งถึงยี่สิบให้ฟังหน่อย
ครับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับก็เริ่มติครับติดนะครับนี่ตรงครับเลงา เช่าคนนี้ชิกูตะแสสติสนิสตองสเลสงาสเช่าสโคนสชิสกูนาแสครับ
อ่านาแซนาแซ
คือยี่สิบ
ยี่สิบ นาแซตินาแซนินาแซตินาแซนินาแซตองนาแซเลนาแซงานาแซเช่านาแซคอนินาแซชินาแซโทอย่างนี้เป็นต้น
ครับผมแล้วก็แล้วก็เริ่มที่ตรงแส
แสแสแปลว่าสิบ
ครับแสแปลว่าสิบ
อันนี้ก็ตะสิบ
แล้วก็มีมี
ตอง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 แสเลแส
ครับ
งาแส
เช่าแส
เช่าแส
คนแส
คนแส
ชิแส
ชิแส
กูแสแล้วก็เริ่มตะยายาคือร้อยครับหลักร้อย
ยาคือร้อยติยาคือหลักร้อย
แล้วก็
นิ
ตะทองคือหลักพันนะครับ
ตะชอ
ทองทอง
ทอง
ครับแล้วก็ตองครับตองก็คือหลักหมื่น
ตอง
ครับ
ตองคือหลักหมื่นโอเค
ให้หิวข้าวล่ะ
หิวข้าว
ไปสาร
ไปไปสาย
ไปสาเลย
ไปสาเล
ไปสาเลหิวข้าว
หิวน้ำเต้าอะไร
เต้าหิวน้ำก็คือเยซาเลย
เยซา
แล้วเต้าอะไรล่ะดื่ม
เต้าคือดื่มครับ
ดื่มดื่มน้ำ
เยเต้า
ยีเต้า
ผมล่ะใช้ผมผม
คนละ
ผม
จะนอครับจะนอ
ผมจะนอ
ครับผม
ผมคุณล่ะ
คุณ
คุณยูยูยูอ่ะ
ตัวตัว
ตัว
ตู
คืออะไร
ตู
ตู
คุณ
เธอครับ
ตู อ่าผมตะนอ ตู ผมรักคุณ
อ่ะผมรักคุณ
ကျွန်တော်သူ့ကိုချစ်တယ်
จนอ
သူ့ကိုချစ်တယ်
จนอตู้
ชีเด
อ๋อมีมีประธานมีกรรม แล้วก็ถึงจะมีกิยา
อยู่ข้างหลัง
ชิเดชิเดว่ารัก
ချစ်တယ်ครับ
จนอตู้ชิเดอ๋อโอเคจนอตู้ชิเด
มันยากเนาะ
มันสลับที่กัน
ยากครับ
อ่าแล้วก็
ครับ
อ่าเราก็ได้เรียนรู้กับน้องธนาน้องคุณเลยนะ
น้องธนาครับ
น้องธนาน้องคุณเลยนะ
ไม่มีนามสกุลครับเป็นเป็นมอญครับ
มอญไม่มีนามสกุล
ทำจริง
ครับผมอย่างพวกผมนี่เขาให้เป็นสัญชาติเป็นชาวเขานะครับ
ทะเบียน
อ๋อเป็นสัญชาติชาวเขา
ตามทะเบียนบ้านของ
ไทยมีไหม
บ้านไม่มีครับ คือเขาให้แค่สิทธิ์ที่อยู่อยู่แค่นั้น
สิทธิที่อยู่อาศัยในประเทศไทย
ของอะไรทั้งนั้น
ไม่มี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 
ยางรถก็ชื่อแฟนครับ
อ๋อชื่อคนไทย
ครับผม
โอ้ลำบากใจไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ เราต้องอยู่ให้ได้
คือมอญมอญมอญไม่มีไม่มีสันไม่มีแผ่นดินอยู่เนาะ
แต่แต่ว่าเขารับรองเราเป็นคนไทยไหม
ไม่ไม่ไม่
เขาบอกว่าสิบปีครับ
สิบปีถึงจะรับรอง อันนี้เราอยู่กี่ปีแล้ว
อันนี้แปดแล้ว
แปดแล้วอ๋ออีกสองปี
ปีแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพูดถึง
อยู่ประเทศไทยแปดปีแล้วอีกสองปีก็ได้สัญชาติไทย
ปกติแล้วคบเกิดที่ไหน
คือตอนที่ผมเกิดอ่ะ
ไม่ไม่ว่านะขอโทษ
อืมถามเฉย
ตอนที่ตอนที่ผมคลอดนี่คือพ่อผมเนี่ยเขายังไม่มีบัตร
อ๋อ
ก็คือยังไม่สามารถที่ไปแจ้งไปเกิดได้
เกิดที่ประเทศไทยไหมครับ
เกิดไทยครับ
เกิดที่ไทย
แล้ว
สองกะเลีย
แม่แม่ก็อยู่ใน
ซองกาเลียเลยอ๋ออยู่ที่ซองกาเลีย
แต่แต่ตอนที่เกิดนี่คือพ่อแม่ยังไม่มีบัตร
มีบัตร
อืม
แล้วก็มา
ก็เลยไม่ได้สัญชาติ
อืมไม่ได้สัญชาติไทย
อย่างน้องๆผมนี้ได้หมดแล้วครับเพราะเกิดในไทย
อ๋อใช่
มีทะเบียนบ้านมีมีบัตรมีนามสกุลนามสกุลอะไรของน้อง
อืม
มะลิ
น้องก็ยังไม่ได้
ตะวาย
เขาเขายัง
สี เป็นเป็นของมอญหมดเลย
มอญมอญ
บอกว่าจะให้
ของมอญ
อืม
ของของชาวมอญนี่
แล้วธนาในทะเบียนบ้านมี
ทะเบียนบ้าน
ส่วนหนึ่ง
อืม
อพยพมาอยู่ไทยส่วนหนึ่งก็ไป
แล้วมีความรู้สึกยังไง
ปราการ
อันนี้ถามเรื่องส่วนตัว <laughs> อยากจะรู้เลยรู้นี่ครูสังคมเล่านักเรียนฟัง
ไม่
มีความรู้สึกตัวเอง
รู้สึกอะไรไหม
แล้วมันก็จะอึดอัดนิดหน่อยนะครับก็ยัง
อ๋อ คือมันไม่ได้สิทธิรักษาพยาบาลเหมือนคนไทยสามสิบบาทก็ไม่ได้
เราต้องไปขออนุญาตนะครับ
ครับไปไหนก็ต้องขออนุญาตก่อน
นอกเขต
อืมนอกเขต
บุรีนะครับ เราจะออกไปยัง
อืม
แต่เรานี่ไม่สามารถเกินกาญจนบุรีได้
อืม
แผ่นดินมอญแต่ก่อนก็
ไปนอกเขตนั้นไม่ได้ครับ
อืมตอนนี้ไม่มีไง
นาว
ก็เรามาเรียนรู้
ครับ
ของทั้งมอญทั้งพม่าแล้วก็สามารถทำไมถึงอ่านภาษาพม่าออก
เรียนมาครับเรียน
อ๋อเรียนที่ไหน
ก็คือเรามาเรียนฝั่งพม่า
อ๋อมาเรียนฝั่งพม่า
ตอนเด็กๆกันเหรอ
ครับผม
แล้ว
แล้วเรียนไทยไหมได้เรียนที่ไทยไหม
ภาษาไทยเรียนไหม
ไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียน
ภาษาไทยออกไหม
ได้ครับ
อ๋อได้อยู่
ไปเรียนพิเศษ
มาเรียนพิเศษเพิ่ม
คือไอเดียเลยนะ
เก่ง
เขาก็เรียนเป็นภาษาพม่า
ศรัทธาเลยนะ
เขาเรียนพม่าที่นี่ไงเขามาเรียนที่นี่
ไปขอเขาเรียนครับ
เราเรียนเขา
ตั้งใจมากเลย
แล้วเขามีเทียบเป็นระดับไหม
ก็ได้ถึงชั้นป ห้าครับ
ปห้า
เยี่ยม
ถ้าสมมติเราหิวเบียร์เนี่ยเต้าเบียร์เลยไหม
หิวเบียร์
เต้าอะไร
เบียร์เต้า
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 เอาคำกำมาก่อน
ไม่ใช่ถ้าหิวเบียร์ก็คือ
หิวเขาว่าหิว
ดื่มเบียร์ดื่มเบียร์
ดื่มเบียร์
ก็คือเบียร์เต้า
เบียร์เต้า มันมันจะกลับที่กันแหวว
กลับที่ใช่ไหม
คือ กรรมมันจะอยู่ข้างหลัง
อาจจะถ้า
ไอ้กรรมอยู่หน้า
ไปอ่านหนังสือ
กริยา
ภาษาซื้อหนังสือมามอนมาแล้ว ถ้าเรียนตามนั้นจะ
เต้าเหมือนภาษาอังกฤษ
สื่อสารรู้เรื่องไหม
ก็รู้เรื่องครับแต่
ที่กลับหลัง
ต้องต้องแบบตั้งใจมากครับสำเนียงมันจะยาก ถ้าภาษามอญยังง่ายกว่าภาษาพม่านะครับ
ยังง่ายกว่าเนาะ
ครับ
อ๋อง่ายกว่า
เพราะสำเนียงมอญนี่จะคล้ายกับไทยนิดนึง
อืม
อย่างอ่าอย่างเศรษฐีเงี้ยไทยเรียกเศรษฐีนะครับมอญเรียกสถี
อ๋ออ๋อเศรษฐีกับสถี
แต่ถ้า
คนรวยคนรวย
ถ้าพม่าก็ตะเท
ตะเทอ๋อคล้ายๆกัน
อ่าขอบคุณมากน้อง
ครับ
งั้นเราก็กลับเถอะเดี๋ยวไม่ได้ไปดู
ไม่ต้องขึ้นหรอกครับ